จากกรณีดราม่าที่คุณภูมิธรรมเวชยชัยออกมาเตือนพรรคก้าวไกลหลังไม่รับตำแหน่งในกรรมาธิการงบปี 68 ว่าอย่าทำตัวเองให้ดูดีรัฐบาลดูแย่แต่ไม่ทำหน้าที่ขณะเดียวกันคุณเจี๊ยบอมรัตน์โชคประมิตรกุลได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ว่าตอนก้าวไกลจะรับตำแหน่งสำคัญคือประธานสภาและนายกรัฐมนตรีก็ตระบัดสัตย์สกัดกั้นสมคบกับโจรปล้นชิงเก้าอี้ไปการที่สสก้าวไกลไม่รับตำแหน่งประธานรองประธานเลขาหรือโฆษกในกรรมาธิการงบประมาณไม่ได้ลดประสิทธิภาพหรือสร้างปัญหาใดๆต่อการทำหน้าที่สมาชิกในกรรมาธิการสสก้าวไกลยังคงร่วมประชุมร่วมโหวตและร่วมแสดงความคิดเห็นไม่ได้ไปขัดขวางกระบวนการการทำงานในห้องประชุมงบประมาณได้ตามปกติเป็นอะไรมากหรือเปล่า #ไอ้อ้วนยอดมะพร้าว
จะบอกว่าไม่เกินความคาดหมายแล้วเราก็รู้สึกว่า มันไม่มีอะไรจะลุ้นถ้าประเทศนี้มันมีกฎหมายมันมีหลักการมันใช้หลักการแต่อันนี้มันก็วัดดวงแท้ๆเลยนะคะอาจจะในที่สุดแล้วอาจจะไม่ได้ยุบก็ได้นะคาดการณ์กันไปต่างๆนานาว่าจะยุบจะไม่ยุบนะคะแต่เพื่อสมดุลทางการเมืองแล้วหรือว่าแรงกดดันจากนานาชาติหรือจากอะไรอ่ะมันก็มีโอกาสที่จะไม่ยุบเหมือนกันการกระทำมันเกิดขึ้นก่อนนะคะที่ศาลรัฐธรรมนูญจะชี้ว่าทำไม่ได้แล้วมันจะไปมีผลย้อนหลังได้อย่างไรนะอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่มีคำถามเลยจริงๆมันยุบไม่ได้มันไม่มีคำถามเลยแต่ถ้าจะยุบเราก็ไปต่อสบายๆไม่ถึงกับยักไหล่นะคะเพราะว่าขบวนการในเรื่องธุรการก็ทำให้เราเหนื่อยการตั้งพรรคใหม่มันมีกระบวนการทางธุรการที่เหนื่อยมากนะคะ แต่ขอยืนยันกับเพื่อนพี่น้องที่เราลงเรือลำเดียวกันนะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันแล้วก็ไม่ทิ้งกันนะคะแล้วก็ คือก็เดินหน้าต่อไปเป็นการสะสมชัยชนะแล้วเมื่อสะสมชัยชนะไปเรื่อยๆนะคะเราก็จะชนะอย่างยั่งยืนนะคะอะไรที่ง่ายๆก็ให้คนอื่นทำไปอะไรยากๆพวกเราทำค่ะ
ขอบคุณครับ
Music.